พี่เดียวห้าจินตะ
ธันวามันอยู่บนนู้นแล้ว ไป
ธันวาแฟมิลี่
ธันวาทำไมซอย6หมู่บ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลยโอ้ยวังเวง
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวมาจัดการให้
จัดการอะไรเราไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็มาเห็นจะบินจะ หน้าตาไว้เห็นบอลจีเจจ้า
โอ้ยกว่าจะพูดจบพี่นี่เหนื่อยใจ เฮ้ยธันวาได้ยินเสียงอะไรไหมอะ ธันวาไซเรนเฮดไปแล้ว
ไปไป
เร็วๆ ไปมา ไปแล้ว มาเร็ว เร็ว โอ๊ยไม่น่าเลยวะ
อย่าตามมาหลบหน่อย
มาธันวารีบตามมาเร็ว ไม่เอาจักรยานขึ้นมาครับ ธันวาเร็ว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 
พี่เดียวห้าจินตะอย่าได้เตียแม่ตีมา
ธันวามันอยู่บนนู้นแล้ว
ไป ไปเข้ามาแล้ว พี่ดูมาจ้าจ้าจ้า ธันวาแฟมิลี่